สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะกลับมาพบกับกิฟต์นะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ค่ะความรักความสัมพันธ์เนาะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะดูได้นะคะทั้งราศีแบบตะวันตกนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ดาวจันทร์เนาะลัคนาดูได้แน่นอนนะคะคือมีคนคอมเมนต์ถามว่าลัคนาดูได้ไหมกิฟว่าลัคนาเนี่ยโคตรแม่นเลยนะที่สุดนะคะ <laughs> คือมันเป็นเวลาเกิดเวลาตกฟากของเรานะคะค่อนข้างมีความแม่นยำมากกว่าราศีนะคะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะอ่ะพฤษภจ๋าเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่พลังงานไม่น่ารักเลยนะขึ้น5ถ้วยค่ะ5ถ้วยนะเป็นพลังงานของความเสียใจผิดหวังรู้สึกเหมือน มันไม่ได้ดั่งใจรู้สึกเหมือนก็ถอดใจไปแล้วนิดนึงนะคะคือกิฟอาจจะมองว่าเนาะชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงนี้นะคะเหมือนมีอารมณ์แบบ อยู่เฉยๆก็ได้จะไปต่อก็ได้หรือ จะไม่ตัดสินใจอะไรเลยก็ได้นะคะรู้สึกเหมือนเป็นช่วงอยู่ แบบคิดเยอะซึมลึกๆแต่แบบว่าไม่ได้โวยวายอะไรเนาะมันเหมือนมันมีความเศร้าเสียใจอยู่ในความสัมพันธ์นี้มีความเศร้าเสียใจอยู่ในความรู้สึกหรือว่าบริบทที่เรารู้สึกเหมือนแบบมันสิ้นหวังหรือมันหมดหวังมันมองไม่เห็นทางข้างหน้าว่าความรักของเราเนี่ยมันจะเติบโตหรือว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้ดีกว่าเนาะ อดีตที่ผ่านมาค่ะกิฟหงายไพ่มาแล้วนะให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะขึ้นคิงถือไม้เท้า7ถ้วย7ไม้เท้านะคะ Chariot ค่ะแล้วก็ Queen ถือดาบนะคะอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะประเมินจากหน้าไพ่ดูแล้วเนาะมีอารมณ์ของ การมีตัวเลือกทางเลือกนะคะความอึดอัดบางอย่าง เนาะในความสัมพันธ์หรือไม่ นะคะอาจจะมีแววเนาะอันนี้กรณีของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะคะความสัมพันธ์ที่ดูๆกันอยู่มันเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังพัฒนาไปถึงการเป็นแฟนกันออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยกันไม่ได้นะคะกิฟคิดว่านะน่าจะเป็นอารมณ์นะคะของการมีตัวเลือกทางเลือกนะคะอันนี้ในกรณีแรกนะคะแล้วก็มีความอึดอัดนะคะเหมือนเราไปรู้อะเหมือนเรารู้สึกได้อะมันมีเซนส์อยู่ในนั้นมันเกิดความยากลำบากในความสัมพันธ์นะคะหรือไม่ชาวพฤษภช่วงนี้นะคะใจร้อนนะคะ The Chariot เป็นตัวแทนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะคุณอาจจะดีลอยู่กับคนชาวราศีนี้ได้นะกรกฎนะคะเป็นตัวแทน ของความใจร้อนนะคะพฤษภอาจจะใจร้อนมาก่อนหรือเปล่าเอ่ยนะคะอยากจะพูดอะไรอยากจะทำอะไรและดูเหมือนมันเต็มไปด้วยอารมณ์นะคะมุทะลุนิดนึงเนาะอดีตที่ผ่านมามันเลยไม่ค่อยสวยนะคะ กิฟคิดว่านะมีบางคู่นะคะบางคนนะหน้าไพ่นี้อาจจะตึงๆกันมาสักก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เขาแลดูเฉยๆกับคุณนะคะเหมือนเป็นตัวคุณเองที่คุณรู้สึกว่ามันมีความยากลำบากในการที่จะเดินต่อไปด้วยกันเลยนะคะเดือนนี้มันเลยตก5ถ้วยนะคะมัน มันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟช่วงนี้พฤษภอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวได้ง่ายนะคะกับความรู้สึกเนาะอาจจะมีการคิดถึงหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตก็ได้ อาจจะกับคนที่อยู่กับปัจจุบันหรือคนก่อนหน้านี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในเดือนนี้เนาะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คุณรู้สึกอย่างไรนะคะกับคู่ของคุณบ้างนะ ขอหน้าไพ่นะคะคุณรู้สึกอย่างไรคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ยังมีไฟเนาะมีแรงที่จะเดินต่อไปข้างหน้านะจ๊ะ แต่ดูเหมือนแล้วนะคะ เดือนนี้ถือว่าดีขึ้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะชัดเจนมากขึ้นมีการพูดคุยถึงการวางแผนอนาคตได้ดีมากขึ้นนะคะกิ๊บคิดว่าน่าจะมีการทบทวนความสัมพันธ์กันนะคะพฤษภในเดือนนี้นะคะถ้าใครบางคนนะคะในเดือนที่แล้วหายไปเงียบหายไปหรือมีการพูดคุยที่น้อยลงนะคะเดือนนี้จะกลับมาจะหวนคืนนะคะ แล้วกลับมาครั้งนี้คือโคตรมั่นคงเลยอะขึ้นทั้ง4ไม้เท้าแล้วก็10เหรียญนะคะ10เหรียญหมายถึงการเป็นครอบครัวการสร้างอนาคตนะคะ4ไม้เท้าก็บ่งบอกหมายถึงความหนักแน่น4เสาบ้านอยู่แล้วนะคะก็เลยคิดว่า มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเราเปิดโอกาสให้กันและกันมากขึ้นเหมือนจะกลับมาเข้าใจกันและกันมากขึ้นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคือคุณอ้อนวอนให้เขากลับมาอ้อนวอนให้เขาเห็นค่าในความรักของเราอ้อนวอนให้รู้สึกเหมือนแบบให้เขารู้สึกถึงความตั้งใจอะ คุณน่ะรักคนคนนี้มากๆเลยนะคะชาวราศีพฤษภอยากที่จะสร้างครอบครัวกับเขาเนาะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองก็ต้องรอดูนะคะว่าเขาจะให้โอกาสคุณ ได้กลับไปแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่เราอาจจะ ต้องเริ่มต้นกันใหม่นะแล้วสถานการณ์นะคะในฝั่งชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างคะขอไพ่พลังงานหน่อยนะ สถานการณ์นะคะ ในฝั่งของคุณค่ะพฤษภ The Devil นะคะ5เหรียญค่ะแล้วก็ตามมาด้วย9ถ้วย สิ่งที่กิฟอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หน้าไพ่มันเป็นความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานั่นเองนะคะ คุณอยากที่จะสร้างความผูกพัน สร้างครอบครัว สร้างหลักปักฐานอะไร คือเหมือนคุณมีความตั้งใจที่ดีมากๆเลยอะแต่การกระทำของคุณมันเหมือนมันสวนทางอะ เหมือนการกระทำหรือว่าโลกแห่งความเป็นจริงที่คุณกำลังเผชิญกับมันอยู่นะคะพฤษภกิฟคิดรู้สึกว่ามันมีความเหนื่อยยากมากๆนะคะ ขึ้นทั้ง10ไม้เท้าแล้วก็ขึ้นทั้ง5เหรียญกิฟว่ามันน่าจะมีความแตกต่างระหว่างกันและกันมากขึ้น เช่น ช่วงอายุเอ่ยช่วงทัศนคติหรือก็การพูดการคุยหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ได้ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะต่างคนต่าง โฟกัสค่ะ โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองสนใจ บางคนบ้างาน บางคนบ้าการหาเงิน คืออาจจะไม่ค่อยได้มาโฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เหมือนเขาไม่ได้มีเวลามาอยู่ณตรงนี้ หรือในอีกกรณีหนึ่งขึ้น9ถ้วย ไม่ค่อยสนใจค่ะ ก็อารมณ์เหมือนแบบมีคนเข้าหาเยอะๆ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ชอบดูแลชอบ take care อะไรแบบเนี้ย ก็เลยมีคนเข้ามาสนใจตัวเขา มากๆเลยนะคะ ก็คิดว่าอาจจะเป็นทั้งตัวเขาตัวคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีคนที่จะเข้ามาสนใจเนาะเลยทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมีอาการหึงหวงกันนะคะ แล้วก็มีอาการหวาดระแวงเนาะ The Devil บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ แล้วก็ กิฟจะบอกเลยอะว่า มันเหนื่อย มันห่าง แต่ ก็ยังคงยื้อกันไว้ แล้วก็ยังยื้อกันด้วยการพูดคุย บางคู่บางท่านอาจจะแบบหายไป2วัน วันที่3ได้ message อะไรอย่างเงี้ยมามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในทำนองนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะ ในฝั่งของคู่ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันบ้าง ขอไพ่พลังงานในฝั่งของคู่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ <laughs> 9เหรียญเจอ9ถ้วยนะคะ ช่วงนี้เขาแลดูเหมือนเป็นคนที่พราวนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ พอใจในตัวเองเอาแต่ใจ ช่วงนี้คู่ของคุณนะเวลาดูเป็นคนเหมือนแบบเจ้าเสน่ห์แล้วก็เอาแต่ใจไม่ค่อยแคร์อะไรอะเหมือนไม่ค่อยสนใจมีคุณก็ได้ไม่มีคุณก็ได้นะคะ ช่วงนี้ความรู้สึกเขาเป็นแบบนั้นนะเขารู้สึกเหมือนแบบเขามีพื้นที่ให้กับตัวเองเยอะมากขึ้นนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิต หรือว่าตอนนี้เขาอาจจะมีความสุขอยู่กับการอยู่คนเดียวนะคะ ก็เป็นได้นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภดูพลังงานในฝั่งของเขากันนะคะ ขอดูนะคะว่าความรู้สึกของเขาค่ะ เขาคิดกับคุณยังไงบ้างนะคะ The Sun นะคะ 8ถ้วยค่ะ 5เหรียญ 5เหรียญเจอ5เหรียญ และตามมาด้วยค่ะ The Hangman ไม่ค่อยน่ารักนะคะ ไพ่พลังงานในฝั่งของเขาคิดไม่ค่อยดีเลยค่ะ คิดไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีคืออารมณ์เหมือนแบบ เหมือนเอาแต่ใจนะคะมากๆนะ ช่วงนี้พฤษภก็แลดูตามใจเขาเยอะเหมือนกัน ตามใจจนพฤษภเองก็รู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ เราตามใจเขามากจนเกินไปหรือเปล่า หรือบางทีคุณตามง้อเขาจนแบบเคยชินอะ เหมือนเขางอนอะไรก็ได้อะ แล้วพฤษภต้องง้อเขาตลอดอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าแบบ เราต้องเป็นฝ่ายตามใจฝ่ายให้จนแบบเขาไม่รู้จักพอแล้วเราก็เหนื่อยกับมันมากๆนะตอนนี้ แต่ยังไงซะนะคะ ความรู้สึกในใจของคุณก็ยังคงเป็นคนคนนี้ที่คุณอยากที่จะให้เขากลับมาอยู่ในชีวิตนะคะ อยากสร้างอนาคตครอบครัวด้วยกัน แต่พลังงานในฝั่งของเขาในความรู้สึกของเขา เขาถอยนะ กิ๊บมีความรู้สึกว่าเขาจะถอยออกไปนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ มีอาการของการเดินออกนะคะ ขึ้น8ถ้วยนะคะ แล้วก็ขึ้น5เหรียญนะ พลังงานค่อนข้างชัดเจนว่า เขาค่อนข้างคิดมากอยู่แหละ คือเขา ไม่ได้อยากที่จะไม่ไปกับคุณนะ แต่ช่วงนี้เขารู้สึกเหมือนเขาถอดใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ รู้สึกเหมือนอยากกลับมาอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิต ตัวเอง อยากเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดอย่างนี้ก็ได้นะคะ และสถานการณ์ในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ10ดาบ เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณนะพฤษภ The Empress และตามมาด้วย The Tower ค่ะ ขออนุญาตอ่านไพ่แบบตรงไปตรงมาเนาะพฤษภเนาะ เราจะได้เข้าใจสถานการณ์นะคะ หน้าไพ่อันนี้อาจจะไม่ใช่ของทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฟังเนาะ ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคะ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นการอ่านหน้าไพ่ แบบทั่วไปเท่านั้นนะคะ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อน เพราะว่าบางคนอาจจะอินเนาะ อินกับเรื่องราวที่มันใกล้เคียงกับตัวของตัวเราเองนะคะ ก็เลยจะบอกไว้ก่อนว่า โอเค ฟังได้ คิดตามได้ แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจณตรงนี้ก็ได้ ใช้วิจารณญาณดีๆนะ โอเคค่ะ สิ่งที่กิฟเตือนก็คือไพ่พลังงานในฝั่งของเขานะคะ สิ่งที่จะเกิดกับเขานะคะ คือเขาถอดใจมากๆค่ะ มีเกณฑ์ที่จะ จบความสัมพันธ์ค่อนข้างแบบรวดเร็ว แล้วก็ ตัดกันไปเลยอะอยู่ดีๆก็คือหายแบบสาบสูญไปเลยนะคะ คุณก็น่าจะเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะง้อสุดฤทธิ์เหมือนกัน แต่ในเมื่อถ้าตัดสินใจที่จะไปแล้ว หรือว่าไม่ connect หรือไม่เคลียร์กันแล้วเนี่ย โอเค คุณก็ไม่น่าที่จะ ยื้อเขาไว้แล้วนะคะ และเอาคำนะคะ เอาคำสรุปหน่อยพฤษภ เอาคำออกมาบอกว่าอัศวินถือเหรียญค่ะ ตามมาด้วย2เหรียญ บางคู่บางท่านดีลกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุเดียวกับคุณนะคะ 8ไม้เท้าค่ะ และตามมาด้วย1ไม้เท้าค่ะ เอาคำบอกว่าอะไรอีกคะ King Cup ค่ะ โอเค 3เหรียญและตามมาด้วย The World นะ The High Priestess ค่ะ ไพ่พลังงานที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้นะคะ กิฟคิดว่าน่าจะเป็นการยื้อ เนาะ ยื้อแล้วเหนื่อย ยื้อแล้วมีความรู้สึกว่ามันทรมาน มันรู้สึกว่า มันมีระยะห่าง บางคู่บางท่านดีลกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้ อายุน้อยกว่าก็ได้ มีการสานสัมพันธ์กันนะคะ บางคนอาจจะลดเนาะสถานะนะคะ แล้วก็กิฟคิดว่าน่าจะมีการพูดคุยกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง กิฟคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ตัดสินใจแบบเด็ดขาดนะ เพราะว่าพฤษภน่าจะยื้อไว้เต็มที่ แต่ฝั่งเขาความรู้สึกของเขาอะดูจากพลังงานไพ่คือเขาไปค่อนข้างเยอะแล้วอะเหมือนประมาณ 70% ที่เขาจะไม่อยู่กับพฤษภเนาะ แต่พฤษภเหมือนจะใช้วินาทีสุดท้าย ความรู้สึกสุดท้ายที่อยากจะขอร้องเขาให้เขาได้อยู่ในชีวิตไปก่อน เพราะตอนนี้พฤษภก็รู้สึกว่าเขายังเป็นคนที่อยู่ในใจ ต่อให้มีความลับอะไร สิ่งที่ยังบอกไม่หมด หรือว่ายังมี ความรู้สึกที่ยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้นะตอนนี้นะคะ กิฟเลยมีความรู้สึกว่าพฤษภก็คงจะขอเวลานะคะ ให้อยู่ในสภาวะหรือว่าความสัมพันธ์ณตรงนี้ไปก่อน คือ กิฟไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไพ่อะบอกเหมือนประมาณว่ามันจะมีเรื่องราว ที่ทำให้คุณได้ช็อกเหมือนกันนะ เหมือนคุณต้องรู้อะไรเกี่ยวกับคนคนนี้ แล้วคนคนนี้ก็ไหวตัวว่าเขาอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ แล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะสร้างอนาคตหรือว่าสร้างครอบครัวไปกับคุณก็ได้นะคะ โอเคนะคะ พฤษภค่อนข้างเป็นพลังงานซีเรียสนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนโสดนะคะ คนโสดพฤษภค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ละกันนะ เพราะว่า เกณฑ์ ค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ ที่จะตัดขาดความสัมพันธ์นะ คนโสดจ๋ามาจ้ะ โอ้โห โอ้โห <laughs> โอเค ที่รักจ๋าพฤษภช่วงนี้คนโสดนะ คุณอาจจะได้พบเจอนะคะ กับคนในวงสังคมเพื่อนๆของคุณอีกแล้ว อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคบกัน เคยรักกัน เคยคุยหรือว่าเคยแบบผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ตรงท้ายหรือว่าไม่ตรงสเปคกับคุณเลยอะแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เขาแลดูแพรวๆนะแลดูมีเสน่ห์จังเลยอะ แต่ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้เปิดใจที่จะยอมรับใครอะไรขนาดนี้นะคะ คุณก็เฉยๆกับมันนะ อุ้ยคนคนนี้จะเข้ามาแบบกระทันหันนะ คือแบบมันเหมือนแบบจับพลัดจับผลูมาเจอกันนะคะ แล้วก็ไปเช็คดูนะเขามีครอบครัวหรือยังนะคะ หรืออาจจะมีชะงักติดล้าง อาจจะมีการ แต่งงานจดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็อาจจะเป็นได้นะคะ แล้วก็คุณก็ยังคงรู้สึกเหมือนแบบยังไม่ได้ปลอดภัย แล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใดๆกับใครเลยนะ ก็ยังคงนิ่งๆนะคะ เฉยๆอยู่นะ โอ้ คุณรู้สึกเหมือนคุณปลงให้กับความรักนะคะ คุณเหงานะ พฤษภค่อนข้างที่จะเหงานะคะ ไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียว แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ มันเป็นช่วงพักฟื้นของคุณนั่นเองเนาะ คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณอยากจะโฟกัสเรื่องครอบครัว โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องการหาเงินมากกว่า ไม่ได้คิดว่า เอ้ย การมีความรักหรือว่าการที่เราจะต้องไปรักใครอะไรณ ช่วงเวลานี้อะนะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณ เหมือนว่าคุณพยายามที่จะหาอะไรทำฆ่าเวลา คุณจะได้รู้สึกว่าคุณไม่ต้องเหงามาก คุณจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวมากนะคะ อ่ะ ไม่มีจริงๆใช่ไหม โอเค 8 ดาบ ตามมาด้วยคิงถือเหรียญ แล้วก็ตามมาด้วย 5 ถ้วยไม่ฝืนก็ได้จ้ะแม่ โอเค ไม่พร้อมก็ไม่พร้อมนะคะ มีคนนะ อย่างที่บอกเลยอะ เหมือนช่วงนี้พฤษภจะเจอแต่ คนที่มีประสบการณ์การใช้ชีวิตมาเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะทุ่มเทนะ ให้กับอะไรหลายๆอย่างนะคะ คนคนนี้เป็นผู้ใหญ่เนาะ แต่พฤษภก็ยังไม่เปิดใจนะคะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็ ให้โอกาสตัวเองได้พิสูจน์ตัวเอง ให้เวลาตัวเองได้ไปทำเรื่องอื่นๆก่อนเนาะ แล้วความรักก็ค่อยๆตามมาก็ได้ ไพ่อยากบอกอะไรกับพวกคุณคะ ชาวพฤษภนะ ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณคะ โอเค ช่วงนี้แลดูเป็นคนสับสนนะ ขึ้นไพ่งัดข้อเลยนะคะ ก็ไพ่อยากจะเตือนคุณว่าช่วงนี้เนาะ อย่าไปงัดข้อแข่งข้ออะไรกับใครหรือกับตัวเองก็ตามแต่เนาะ ลองปล่อยใจสบายๆนะคะ ลองปล่อยไปตามความรู้สึกของตัวเอง คิดอะไร ทำอะไร ลองประเมินสถานการณ์ดูก่อนว่าพูดออกมาแล้ว คิดออกมาแล้ว ทำออกมาแล้ว แล้วมันจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ลองนะคะ เปิดใจ ทำใจให้สบาย แล้วชีวิตเนาะ อาจจะได้ง่ายนะคะ ชีวิตมันไม่เคยง่ายเนาะ สำหรับ ทุกๆอย่าง ทุกๆเรื่องนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ ในช่วงนี้อยากจะให้ผ่านไปให้ได้เร็วๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามทุกๆช่องทางนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ